สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey จะมารีวิว นี่เลยค่ะ อาหารเสริมฟื้นฟูร่างกายที่แม่ฟ่อนทำขึ้นมาเอง FEMINA+ ค่ะ
ทำไมถึงทำ FEMINAplus คะ
ที่แม่ฟ่อนทำอาหารเสริม FEMINAplus นะคะ เป็นเพราะว่าแม่ฟ่อนน่ะ มีลูก2คนแล้วใช่ไหมคะ แล้วตอนมีลูกคนที่2มีน้องสตาร์กเนี่ย กราฟของร่างกายอ่ะมันดิ่งลงไปเลย เราก็เลยแบบเอ้ย เราต้องฟื้นฟูร่างกายตัวเองแล้ว และอาหารเสริมในท้องตลาดเนี่ย แม่ฟ่อนไม่เจอตัวที่ตอบโจทย์ แม่ฟ่อนก็คุยกับ R&D ปรึกษาคุณหมอจนได้มาเป็น FEMINAplus ที่แม่ฟ่อนลองกินเอง ทดลองสูตรต่างๆเอง ปรับแล้วปรับอีก ใช้เวลาประมาณ 1 ปี กว่าจะออกมาเป็น FEMINAplus นี่ก็เป็นเหตุผลค่ะ ว่าไม่เจอตัวที่ถูกใจก็เลยต้องทำเองซะเลยค่ะ
FEMINAplus เหมาะกับใครบ้างคะ
FEMINAplus นะคะ แม่ฟ่อนออกแบบมาให้ตัวเองก่อนเนาะซึ่งก็คือคุณแม่ลูกสองคุณแม่ลูกอ่อน คุณแม่ที่ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย นอนน้อย อ่อนเพลียทำกิจกรรมเยอะ เพราะฉะนั้นเฟมิน่าเหมาะกับบุคคลเหล่านี้ทั้งหมดเลยค่ะ ใครที่ทำงานหนักนอนน้อย ใครที่ต้องการฟื้นฟูร่างกาย ใครที่ใช้ร่างกายหนักๆ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน FEMINAplus กินได้ทุกคน ผู้ชายก็กินได้ แม่ฟ่อนก็ให้พ่อสโตนกินเหมือนกันค่ะ
ถ้าจะเริ่มกิน FEMINAplus มีวิธีการกินยังไงบ้างคะ
FEMINAplus นะคะ เป็นไฮบริดแคปซูลค่ะ แม่ฟ่อนคิดแล้วคิดอีกว่าจะทำอาหารเสริมแบบไหนดีที่เหมาะกับคนที่ยุ่ง วุ่นและไม่มีเวลา ก็เลยตอบโจทย์มาเป็นเอาอะไรก็ได้ที่กลืนลงไปเลย แล้วก็ไปเจอนวัตกรรมไฮบริดแคปซูลค่ะ เราสามารถเริ่มกินที่ 1 เม็ดก่อนนอน หรือจะ 2 เม็ดก่อนนอนก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการฟื้นฟูร่างกายแค่ไหน ส่วนตัวของแม่ฟ่อนเนี่ย ช่วงแรกที่แม่ฟ่อนกินแม่ฟ่อนกิน 2 เม็ดก่อนนอนเลย แล้วก็วันที่ ใช้งานร่างกายหนักๆ ก็กิน 2 เม็ดก่อนนอน แต่ถ้าวันธรรมดาปกติก็กิน 1 เม็ดก่อนนอนค่ะ
คนรอบตัวกิน FEMINAplus แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกเริ่มที่แม่ฟ่อนเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้นะคะ แม่ฟ่อนก็ได้มีการให้คนรอบตัวเอาเฟมิน่าไปกิน โดยกินที่โดส 1 เม็ดหรือไม่ก็ 2 เม็ดขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ตัวแม่ฟ่อนเองนะคะ กิน FEMINAplus แล้วโอ้โห เห็นหลายอย่างเพราะกินระยะเวลายาวนาน ตอนแรกเลยที่กินเนี่ยรู้สึกว่าสิวเม็ดใหญ่ๆที่แม่ฟ่อนชอบเป็นเนี่ยแล้วชอบไปกดมันใช่ไหมแผลของสิวที่เรากดเนี่ยหายเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแบบปึ๊บหายแล้วก็ไม่ทิ้งริ้วรอย แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ที่แม่ฟ่อนรู้สึกได้หลังจากกินไปประมาณ 3-5 วัน แม่ฟ่อนรู้สึกว่าตื่นมาแล้วสดชื่นขึ้น ลุกขึ้นจากเตียงง่ายขึ้น อ่อนเพลียน้อยลงค่ะ แล้วพอกินไปยาวๆเนี่ยหลักเดือน 2 เดือน แม่ฟ่อนรู้สึกว่าอาการปวดประจำเดือนลดลงค่ะ นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่แม่ฟ่อนรู้สึกหลังจากกิน FEMINA+ ค่ะ ส่วนเพื่อนๆญาติพี่น้องที่แม่ฟ่อนส่ง FEMINAplus ไปให้กินนะคะ มีเพื่อนที่กิน FEMINAplus แล้วรู้สึกว่าตื่นง่ายขึ้น ลุกออกจากเตียงง่าย ไม่งองแงกับตัวเองค่ะ แล้วก็มีญาติที่กินแล้วบอกมาว่าสิวที่หลังลดน้อยลง แล้วก็ยังมีญาติผู้ใหญ่ค่ะที่ทำร้านทำผมแล้วเขามีเครื่องวัด เส้นผมของเขา เขาบอกว่าหลังจากกินเนี่ยเส้นผมมีลักษณะอ้วนและแข็งแรงขึ้น แล้วก็ผิวหนังที่หนังศีรษะเนี่ยมีลักษณะชุ่มชื้นมากขึ้นไม่แห้งค่ะ และคนสำคัญอีก2คนที่เป็นคนในครอบครัวของแม่ฟ่อนนะคะ ก็คือคุณพ่อสโตนกับยายายคุณแม่ของแม่ฟ่อนนั่นเอง คุณพ่อสโตนกินแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเดินลงมา แล้วบอกว่ารู้สึกอยากทำอะไรบางอย่าง สดชื่นตื่นตัวค่ะ ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ ให้ความสดชื่น ไม่อ่อนเพลียหรือง่วงนะคะ ส่วนคุณยายค่ะ คุณยายจะบอกว่าเวลาได้กิน FEMINAplus แล้วเนี่ยรู้สึกว่าฟื้น รู้สึกว่าแบบร่างกายฟื้นขึ้นมาเลย จากเพลียๆอยู่จากรู้สึกไม่มีแรง พอกินก่อนนอนอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมา ก็จะรู้สึกกระฉับกระเฉงมีแรงขึ้นค่ะ นี่ก็คือ feedback ที่คนรอบตัวของแม่ฟ่อนให้กลับมาตอนได้กิน FEMINAplus ค่ะ
ความพิเศษของ FEMINAplus คืออะไรคะ
นี่เลยค่ะ FEMINAplus เนี่ย เราออกแบบมาเป็นแคปซูลที่กินง่าย กินได้ก่อนนอน ไม่ต้องชง ไม่ต้องล้าง แค่แกะแล้วกลืน กินได้เลย แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ แคปซูลของ FEMINAplus นะคะ เป็นไฮบริดแคปซูลค่ะ จะเห็นว่าจะมีแคปซูล 2 ชั้น ชั้นนอกเนี่ยก็จะบรรจุสารสกัดที่เป็นน้ำมัน ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่ยับยั้งการเสื่อมของเซลล์ค่ะ มีน้ำมันองุ่น น้ำมันงา แล้วก็น้ำมัน flaxseed นะคะ อยู่ ข้างนอกนี้บำรุงกันสุดๆ ฟื้นฟูกันสุดๆค่ะ ส่วนด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดที่เป็นผง ที่ก็จะเป็นกลุ่มของวิตามิน B รวม วิตามิน C แล้วก็สารสกัดที่ยับยั้งการเสื่อมของเซลล์ค่ะ อยู่ในนี้ กินอาหารเสริม FEMINAplus 1 เม็ดนะคะ เทียบเท่ากับการกินอาหารเสริมปกติทั่วไปถึง 3 เม็ด เพราะว่าไฮบริดแคปซูลเนี่ยดูดซึมเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าค่ะ สารสกัดน้ำมันที่อยู่ด้านนอกเนี่ยจะแตกตัวบริเวณกระเพาะของเรา ก็จะดูดซึมที่บริเวณนี้ไปส่วนหนึ่ง และเม็ดเล็กๆที่อยู่ด้านในจะเดินทางต่อ และไปแตกตัวบริเวณลำไส้เล็กที่มีการดูดซึมมากที่สุดของร่างกาย ก็เลยทำให้ไฮบริดแคปซูลเนี่ยมีงานวิจัยรองรับว่าดูดซึมได้มากกว่าแคปซูลปกติถึง 3 เท่าค่ะ นี่ก็เป็นความพิเศษของ FEMINA+ ค่ะ ช่วงเปิดตัวของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม FEMINAplus ของแม่ฟ่อนนะคะ แม่ฟ่อนมีโปรเจกต์ที่จะเชิญชวนทุกๆคนที่อยากที่จะกิน FEMINAplus นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกอ่อน คุณแม่ที่ต้องเลี้ยงลูก คุณแม่ที่ต้องทำงาน คุณพ่อที่ทำงานหนัก หรือคนที่ต้องทำงานหนักๆ ที่อยากจะกิน FEMINAplus นะคะ แม่ฟ่อนจะส่ง FEMINAplus ให้ไปกินฟรีๆเลย 1 กล่องค่ะ สามารถลงทะเบียนสมัครได้เลย แม่ฟ่อนรับถึง 500 คนค่ะ โดยมีเงื่อนไขแค่อย่างเดียวค่ะ กิน FEMINAplus ของแม่ฟ่อนแล้ว ช่วยรีวิวกลับมาหน่อยว่า กินแล้วเป็นยังไง รีบลงทะเบียนกันมานะคะ รับแค่ 500 คนค่ะ โปรโมชั่นช่วงเปิดตัวของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร FEMINAplus ของแม่ฟ่อนนะคะ จากปกติ 1 กล่องราคา 1,590 บาทค่ะ ลดราคาเหลือเพียง 890 บาทค่ะ หรือโปรโมชั่นที่ 2 นะคะ 2 กล่องจากปกติราคา 3,180 บาท ลดราคาเหลือเพียง 1,590 บาทค่ะ ลดเยอะเลยนะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ 6 กล่อง 6 กล่องแบบนี้จากราคาเต็ม 9,540 นะคะ ลดราคาเหลือเพียง 2,590 บาทค่ะ โปรโมชั่นนี้ลดราคาเกิน 50% ใครที่อยากฟื้นฟูสุขภาพหนักๆนะคะ รับโปรนี้ไปเลยคุ้มมากๆค่ะ FEMINAplus อาหารเสริมที่แม่ฟ่อนกินจริง และตั้งใจทำจริงๆค่ะ